ดื่มโสมพลัสนอกจากจะแรงดีแล้ว ยังได้อะไรอีกบ้าง ไปดูกัน กับโสมพลัสยิ่งดื่มยิ่งได้ มารุ้นรวยก่อนใคร ง่ายๆ แค่ไลน์โสมพลัสแล้วส่งรหัสใต้ฝา นอกจากจะลุ้นรวยแล้ว ยังสะสม point ไว้แลกของรางวัลได้อีกด้วย รู้แบบนี้ต้องดื่มโสมพลัสทุกวันแล้ว เพราะโสมพลัสยิ่งดื่มยิ่งได้ สะสมง่ายๆ แลกได้ทุกคน
นายวิชาญดาทุมมาปลัดอาวุโสได้รับมอบหมายจากนายอำเภอศรีเทพเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์และโครงการฝึกอบรมเยาวชนจิตอาสาจราจร โครงการจับเพราะรักปรับเพราะห่วง แถมหมวกนิรภัย สงกรานต์สุขใจขับขี่ปลอดภัยห่างไกลโควิด ลดความเสี่ยงเดินทางปลอดภัย มีพันตำรวจเอกเดชาวุฒิพุทธิมาผู้กำกับการสภ.ศรีเทพ พร้อมข้าราชการตำรวจในสังกัดจำนวน 42 นาย ชุดจิตอาสาประจำสถานีตำรวจภูธรศรีเทพจำนวน 5 นาย ชุดจิตอาสาเคลื่อนที่เร็วจำนวน 5 นาย รวมทั้งสิ้น 52 นาย ฝ่ายปกครองสาธารณสุขอำเภอ นายกเทศมนตรีตำบลสระกรวด มูลนิธิร่วมกตัญญูกำนันตำบลสระกรวดตำบลคลองกระจัง คณะครูและนักเรียนโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในเขตพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยดำเนินการแจกหมวกนิรภัยกับประชาชนที่สัญจรไปมาและแจกแผ่นพับประชาสัมพันธ์รณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุทางถนน อบรมเยาวชนจิตอาสาจราจร โดยเด็กเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมจะเป็นกำลังสำคัญ ในการช่วยเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลช่วยเหลือสังคมใน